น้องสื่อมวลชนนะครับผมภัณฑิล น่วมเจิมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครนะครับเขต คลองเตยนะครับพรรคประชาชนในฐานะอนุกรรมาธิการนะครับแก้ไขปัญหาท่าเรือของกรุงเทพนะครับซึ่งอยู่ภายใต้กรรมาธิการคมนาคมนะครับวันนี้ก็ ขออนุญาตมารับหนังสือนะครับจากพี่น้องประชาชนชาวชุมชนเขตคลองเตยนะครับที่จริงๆก็จะมายื่นกับท่านรัฐมนตรีช่วยคมนาคมท่านมณพรวันนี้นะครับเพราะว่าสืบเนื่องมาจากเมื่อเดือนตุลาที่ทางครม.ได้ให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพร้อมทั้งอนุกรรมการ4ชุดนะครับในการเข้ามาศึกษาตัวผลกระทบแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนครับศึกษาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อชุมชนในกรณีที่มีการพัฒนาโครงการขนาดใหญ่ในบริเวณท่าเรือกรุงเทพนะครับซึ่งก็พี่น้องสื่อมวลชนคงได้ติดตามในหน้าข่าวอยู่แล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็พรบกิจการท่าเรือก็จะเข้าสภาด้วยวาระหนึ่งนะครับ ก็เป็นข้อกังวลจากพี่น้องประชาชนนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพื้นที่ท่าเรือกรุงเทพซึ่ง ตกเป็นเป้านะครับของการจะมาทำ Entertainment Complex หรือบ่อนคาสิโนนะครับวันนี้ก็จะมีท่านคุณทวีอาทองนะครับจากสภาองค์กรชุมชนคลองเตยนะครับคงมา อธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมในเอกสารนะครับว่าสิ่งที่จะเรียกร้องกับทาง รัฐมนตรีช่วยมณพรในฐานะประธานอนุกรรมการต่างๆภายใต้กระทรวงคมนาคมนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยตัวแทนของพี่น้องประชาชนเนี่ยยังขาดการมีส่วนร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นอนุประชาสัมพันธ์อนุการมีส่วนร่วมอนุการใช้ประโยชน์ที่ดินเนี่ยไม่มีตัวแทนของพี่น้องประชาชนเข้าไปเลยนะครับมีแต่ข้าราชการนั้นเลยแล้วท่านจะศึกษาอะไรกันนะครับโดยไม่มีตัวแทนของประชาชนผมก็ยืนยันเสมอนะครับว่าสภาเป็นที่ของประชาชนเพราะผมเป็นตัวแทนประชาชน ทุกท่านสามารถเข้าร่วมกรรมาธิการประชุมอนุกรรมาธิการได้ตลอดนะครับเพียงขออนุญาตประธานท่าน เองนะครับพี่น้องก็มาร่วมประชุมกับผมตลอดมันเป็นพื้นที่ที่เขาจะมีส่วนร่วมนะครับเพราะฉะนั้นต้องยืนยันในหลักการนี้นะครับว่าชาวชุมชนอยู่อาศัยโดยรอบหลายหมื่นครัวเรือนนะครับแล้วการที่จะมีการพัฒนาโครงการพาณิชยกรรมขนาดใหญ่เนี่ยมันมีผลกระทบแน่นอนนะครับต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับเดี๋ยวเชิญท่านทวีลาภทองมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ
เครือข่ายที่อยู่อาศัยคลองเตย วันนี้เรา จะมายื่นหนังสือกับ ท่านรัฐมนตรี เรื่องการมีส่วนร่วมภาคประชาชนเพราะว่าท่านรองปิยะได้ตั้งคณะอนุกรรมาธิการมา4คณะด้วยกันแต่การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ย อีก3คณะเนี่ยยังไม่มีรายชื่อ ตัวแทนของภาคประชาชนที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในอีก3คณะวันนี้เราก็เลยมาติดตามเรื่องงาน ของคณะกรรมาธิการทั้ง3คณะ คณะที่2นี่ภาคประชาชนก็ไปมีส่วนร่วมบางส่วนแล้ว แต่คณะแรกที่มี ความสำคัญมากก็คือการแบ่งปันพื้นที่ 20% ในการพัฒนาที่อยู่อาศัยของคนคลองเตย เรายังไม่มีส่วนร่วมในคณะนี้ และคณะที่3ก็คือ S1 ก็จะลง คณะนี้มีความสำคัญกับพี่น้องในพื้นที่เราสำคัญทีเดียวเพราะว่าหลายชุมชนได้รับผลกระทบรวมทั้งโรงเรียนก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันเราก็อยากจะมีส่วนร่วมในคณะที่3และคณะสุดท้ายก็คือเรื่องประชาสัมพันธ์เรื่องนี้สำคัญ เราก็จะมาติดตามแล้วก็จะมาขอความคืบหน้ากับท่านรัฐมนตรีครับวันนี้ครับ